ของคุณบุญเลิศ
ผมผมผมดีใจที่ท่านเรืองไกรก็มองเห็นว่า ข้อเสนอที่ประชาชนต้องการประชาธิปไตยเนี่ยชอบถูก แต่ว่าการที่จะต่อต้านโดยการ ไปเลือกตั้งแต่กางดออกเสียงเนี่ย เกรงว่ามันจะเข้าทางเผด็จการ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ คือคือวันนี้ถ้าเกิดแนวคิดขึ้นมานี่เราต้อง ต้องมานั่งวิเคราะห์แล้วว่า ผลที่ตามมาหลังจาก เกิด action อย่างนี้แล้วเนี่ย reaction ที่ตามมามันเป็นอะไร มันมีปฏิกิริยาตอบสนองมาว่ายังไงเขามีทางออกทางทางนี้ที่ไล่อะไร ผมผมคิดว่าสุดท้ายนี่มันก็ ถ้าเขาไม่ยอมจริงเนี่ย ก็อาจจะกลายเป็นว่าอ้าวเอาปืนเอารถถังเข้ามาอีก มันก็มันก็จะกลับไปสู่วงจรอุบาทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนี่คือคือโจทย์ที่เราคิดว่าถ้าเราจะเดินทางสายประชาธิปไตยโดยสันติวิธีเนี่ย เอาแน่นอนที่คุณบุญเลิศเสนอเมื่อสักครู่นี้ผมว่าสันติมาก สันติมาก ดีกว่า การมาชุมนุมของคนเสื้อแดงเป็นล้านซึ่งทำให้สิ้นเปลือง ค่ารถค่าเดินทางค่าอะไรต่างๆอีก ก็เข้าใจว่านั่นคือความจำเป็นคือความต้องการของประชาชน แต่ว่า สิ่งที่ชุมนุมไปแล้วก็ยังไม่มีคำตอบเรื่องประชาธิปไตยมันจะมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงช่วงหลังของรายการนี้ผมอยากจะได้ความเห็นว่าในระบอบประชาธิปไตยที่เราควรจะมีเนี่ยมันต้องทำอย่างไรด้วยองค์กรอะไรมีลู่ทางยังไงในการที่จะทำให้เกิดขึ้นให้ได้ยกตัวอย่างเช่นเรา ให้กรอบของประชาธิปไตยเนี่ยมันไม่เฉพาะเรื่องคือที่แน่ๆคือประชาธิปไตยไม่ใช่การเลือกตั้ง เมื่อกี้ท่านเรืองไกรพูดชัดเจนมากว่าประชาธิปไตยไม่ใช่รัฐธรรมนูญ
ใช่ครับ
พวกนั้นคือกฎกติกาที่คนคนเขียนอำนาจขึ้นมาคนที่เขียนนั่นแหละคือเพื่ออำนาจของเขาเป็นกติการักษาอำนาจของผู้เขียน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยที่เราต้องการจริงๆของประเทศนี้คือหนึ่ง คือระบอบ หรือ โครงสร้างอำนาจ ผมพยายามอธิบายเรื่องนี้แต่ว่าผมกลัวว่าพี่น้องประชาชนจะไม่เข้าใจ คือโครงสร้างอำนาจมันเป็นของปวงชน ไม่ใช่เอาระบบอำนาจของประเทศอำนาจรัฐนี่หรืออธิปไตยของชาตินี่ไปผูกไว้กับนายกนายขอคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ คุณ ยกตัวอย่างเช่นอดีตนายทักษิณจะต้องไม่ใช่เจ้าของอำนาจอธิปไตยของชาติคุณทักษิณจะต้องไม่ใช่เจ้าของอำนาจในการปกครองประเทศแต่ต้องให้อำนาจเป็นของปวงชนคุณบรรหารต้องไม่ใช่ จะผูกอำนาจไว้กับพระเจ้าอยู่หัวเลยก็ยังไม่ได้ เพราะมันเป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่ราชาธิปไตย อันนี้พูดให้ชัดโดยหลักการนะครับนี่คือหลักการที่สำคัญที่สุดอันที่สองก็คือเรื่องสิทธิเรื่องเสรีภาพมันต้องสมบูรณ์ที่เขียนไว้ใน ปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชน ที่องค์การสหประชาชาติเขาเขียนมาอยู่ในรัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเขาปกป้องเขาปกป้องนะไทยนี่เขียนไว้รัฐธรรมนูญเหมือนกัน แต่ว่าไม่สนใจพอถึงเวลาจะใช้ไปเอากฎของสอชมาใช้กฎหมายความมั่นคงมาใช้กฎอัยการศึกมาใช้ก็เป็นกฎหมายพิเศษ เรื่องที่สามคือความเสมอภาคที่คนต้องการเรื่องที่สี่ที่เป็นปัญหาที่สุดวันนี้คือกฎหมายและความยุติธรรม Rule of law นี้ไม่ work เลย สุดท้ายพอได้พวกนี้มาแล้วเนี่ยจึงต้องมีการเลือกตั้ง อันนี้คือสิ่งที่ยังเป็นปัญหาอยู่ว่าเรายังไม่มีพวกนี้เลย ระบอบที่เรียกว่าระบอบพวกนี้ยังไม่มีในสังคมไทย จึงอยากได้ระบอบตรงนี้มา คุณบุญเลิศได้นำเสนอเมื่อวานเนี่ยที่ท่านเรืองไกรไม่ได้มาร่วมบอกว่า คำว่าระบอบเนี่ยเข้าใจง่ายๆก็คือสูตรคูณ นักเรียนป สอง เนี่ยเข้ามาท่องสูตรคูณสองบวกสองเป็นสี่รุ่นไหนเข้ามาก็มาท่องสองบวกสองเป็นสี่เหมือนเดิมเพราะว่ามันของแท้ของจริง เพราะฉะนั้นสูตรคูณกับประชาธิปไตยเหมือนเราเปรียบเทียบเรื่องคลองส่งน้ำ ผมก็สนใจว่าเออเป็นการเปรียบเทียบที่เข้าใจง่าย ก็เรียนท่านผู้ชมว่าเดี๋ยว เราจะมาหาทางออกกันว่าการเมืองปีห้าสี่เนี่ย แน่นอนคงจะเข้มข้นขึ้นขณะนี้ทางนปชเองก็มีการประกาศที่จะให้มีการชุมนุมคราวหน้าก็บอกว่ายี่สิบสาม มกราจะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งหนึ่งผมก็เกรงว่าชุมนุมไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยมันก็ยังมีคำตอบอยู่ดีสุดท้ายไปสู่การเลือกตั้งก็ยังไม่ใช่คำตอบอยู่ดีเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนี้เรามาวิเคราะห์ ทางออกกันในช่วงที่สองรายการขอพักสองนาทีครับสักครู่ครับ สลิมเฮอร์บอลแคปซูลหรือสมุนไพรลดไขมันหน้าท้องสำหรับหญิงชาย ทานประจำไม่เป็นอันตรายไม่ระบายพร่ำเพรื่อไม่มีผลข้างเคียงไม่มวนท้องทำให้เอวท่านเล็กลงทั้งหญิงและชายขับถ่ายเมื่อไขมันในลำไส้ ลดไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดเจ็ดวันแล้วท่านออกกำลังกายควบคุมอาหารราคารวมค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม สี่
เพลิงไหม้อัคคีภัย ไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อต อุบัติเหตุที่เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ไฟฟ้ารั่ว ไฟฟ้าเกินกำลัง อุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงเหล่านี้ ป้องกันได้ด้วย Consumer Unit ทู in วัน ตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ พร้อมเครื่องตัดกระแสไฟฟ้าดูด ไฟฟ้าช็อตในเครื่องเดียวกัน ติดตั้ง Consumer Unit เพื่อชีวิตปลอดภัย Consumer Unit ทู in วัน สินค้าคุณภาพ ผลิตตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอก ภายใต้สัญลักษณ์ Home Security ชีวิตปลอดภัยเมื่อใช้ Home มีวางจำหน่ายที่ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วประเทศ ถ้าคุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ ลืมกุญแจไว้ในห้องพัก ลืมกุญแจไว้ที่ทำงาน หากุญแจไม่เจอ จำไม่ได้ว่ากุญแจอยู่ที่ไหน ปัญหาวุ่นวายเหล่านี้จะหมดไปกับตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ทั้งรุ่น Gateman และรุ่น Choice ตัวล็อกประตูอัจฉริยะ Hanil Security ติดตั้งง่ายสะดวกรวดเร็วใช้งานได้ทันที กับคุณสมบัติพิเศษ แป้นกดแบบทัชสกรีน ล็อกอัตโนมัติเมื่อปิดประตู ใช้งานได้ทั้งสองระบบทั้งแบบ smart key และแบบ password เรืองแสงมองเห็นในความมืด มีระบบตรวจจับความร้อนและแรงสั่นสะเทือนเมื่อเกิดเพลิงไหม้หรือแผ่นดินไหว และพิเศษสุดสำหรับข้อเสนอที่ไม่ควรพลาดสำหรับตัวล็อกประตูอัจฉริยะรุ่น Choice ราคาเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท สามสิบ สายแรกที่โทรเข้ามา รับเพิ่ม smart key อีก สาม อันฟรีทันที สำหรับรุ่น Gateman ราคาเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามสิบ สายแรกรับฟรี smart key เพิ่มอีก หนึ่ง ตัว หมดปัญหาเรื่องกุญแจ เมื่อใช้ตัวล็อกประตูอัจฉริยะโทร ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง
กลับมาที่ช่วงที่สองของรายการมองไทยมองเทศกับกระผมวิบูลย์แช่มชื่น ท่านผู้ชมครับวันนี้หัวข้อในการพูดคุยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ถือว่าน่าสนใจก็คือบรรยากาศการเมืองไทยที่กำลังคึกคักในต้นปีเนี่ยตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอยู่หลายเรื่อง ถ้าหากมีการเลือกตั้งจริงก็แน่นอนครับจะต้องเป็นบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงไปในระดับหนึ่ง จะเป็นที่พึงประสงค์ของสังคมไทยของประเทศไทยหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ในวันนี้เราวิเคราะห์กันว่า ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ปฏิวัติ สถานการณ์ปฏิวัตินี่ไม่ได้แปลว่าการถือมีปืนมีรถถังมีอะไรต่างๆออกมาเยอะๆไม่ใช่นะครับ หมายถึงสถานการณ์ที่ ประชาชน คนส่วนใหญ่คนส่วนมากจำนวนมาก ไม่ยอมรับผู้ปกครอง วันนี้ก็คล้ายๆอย่างนั้น ขณะนี้พวกหนึ่งก็ไปอยู่ทำเนียบไปอยู่อรัญญประเทศไปบอกให้รัฐบาลลาออกงั้นงี้นั่นก็คือการไม่ยอมรับผู้ปกครอง คนเสื้อแดงเองก็เหมือนกัน รอดูวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่กำลังจะมาถึงว่าคนจะ มากถึง ห้าหก หมื่นเหมือนที่ผ่านมาเมื่อวันที่ เก้า มกราคมไหม ก็จะมีการชุมนุมกันไปอย่างนี้คนที่มาชุมนุมเนี่ยไม่ได้จ้าง หาว่าวานมา ไม่ได้ไปจ่ายเงินให้คนละเท่านั้นเท่านี้ให้มาชุมนุมไม่มี เมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้นั่นคืออาการที่บ่งบอกว่าคนเนี่ยอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง อยากให้สังคมประเทศชาติเป็นประชาธิปไตย ถ้าเลือกตั้งไม่ไปสู่ประชาธิปไตยก็ อาจจะไม่มีประโยชน์นั่นคือประเด็นที่เรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ สถานการณ์ปฏิวัติประการที่สองก็คือว่ารัฐบาลจะบริหารจัดการไม่ได้ คนไม่ยอมรับ วันนี้หลายคนในรัฐบาลจะไปไหนมาไหนต้องนั่งรถกันกระสุนนะ ซื้อมาเพิ่มเติม สี่ห้า คัน เดี๋ยวนี้ก็ไปนั่นไปนี่ก็ต้องแอบแอบซ่อนๆ ไม่สามารถไปทานข้าวได้เป็นปกติเหมือนผมเหมือนท่านสวเรืองไกรเหมือนคุณบุญเลิศ ก็เรียนท่านผู้ชมว่านี่คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้ เอาล่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมก็เลยจะขอ บทหรือการวิเคราะห์ ที่ท่านเรืองไกรได้ ได้คิดวิเคราะห์เรื่องบ้านเรื่องเมืองมาซึ่งธรรมดาท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในวุฒิสภาอยู่แล้ว ลอง ลองฝากเป็นข้อคิดสำหรับประชาชนว่าหนึ่งมันควรจะเป็นอย่างไร อนาคตการเมืองไทยสองประชาชนควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร หนึ่งสิ่งที่ท่านคิดว่ามันควรจะเป็นสอง ท่านคิดว่าประชาชนควรจะทำตัวอย่างไรเพื่อไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าปัจจุบันเชิญนะ
ข้อแรกนะฮะ
ครับ
สิ่งที่ขอเลย นักการเมืองอ่ะหยุดคิดถึงตัวเอง
มาที่นักการเมืองก่อนนะ
นะครับแน่นอนต้องเป็นนักการเมืองอยู่แล้วเพราะปัญหาทุกอย่างเนี่ยเกิดอยู่ที่คน
ปัญหาไม่ค่อยมีนักการเมืองนี่มีแต่นักเลือกตั้ง
นะครับจะเป็นนักการเมืองหรือนักเลือกตั้งก็แล้วแต่เมื่อสักครู่เราไปพูดถึงเรื่องระบอบระบบเนี่ย
ครับ
นะครับคนที่ขับเคลื่อนคนที่คิด ทำเนี่ยก็คือคน ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเป็นนักการเมืองหรือนักเลือกตั้งเนี่ยต้องเลิกคิดถึง ส่วนตนก่อน
ประโยชน์ส่วนตัว
ดังนั้นเราจะเห็นว่าการที่ไปแก้รัฐธรรมนูญ นะครับ จากที่มีอยู่สี่ร้อยบวกแปดสิบเป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าบวกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถามว่าไอ้แก้ตรงนี้มันคือประชาธิปไตย
มันคือประโยชน์ของคนไหม
มันประโยชน์ของคนของคนที่เป็นนักการเมืองไหม
ของประชาชนไหม
เช่นเดียวกันกับที่สวที่กำลังจะพ้นวาระไอ้ที่คิดอยู่ว่าคุณสมบัติจะขาดไม่ขาดต้องออกไม่ออกเนี่ย ถามมันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนไหมมันเป็นความสุขของประชาชนไหม
อืม
ไม่ใช่ นะครับนั่นนี่คือสิ่งที่เราต้องออกมานั่งนึกก่อนว่าหนึ่งเราเราคำว่าประชาธิปไตยก็คือประชาเนี่ย นะบวกอธิปไตย
อธิปไตย
คืออำนาจอธิปไตยของคนส่วนใหญ่
อำนาจของประชาชนอ่า
นะฮะ แล้วแล้วเราจะเป็นธรรมอย่างไร นะครับก็คือเป็นธรรมไปตามเสียงของคนส่วนใหญ่ แต่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันใช่หรือไม่
อืม
นะครับถ้ามันไม่ใช่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ความเพียรความพยายามที่จะเรียกหาความเป็นธรรมอย่างนี้ความเป็นธรรมไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก นะครับหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนที่ศาสดาทั้งหลายสอนเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากเลยเอาเรื่องธรรมชาติมาบอกเรา นะครับพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าทุกข์ไม่มีนะ ไปดูดีๆนะท่านตรัสว่า ทุกข์คือ เรื่องของกายใจที่มันไม่สบาย แต่เราต้องรู้ว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไรวันนี้ประชาธิปไตยเรารู้แล้วว่าเราไม่มี นะครับเหตุที่ประชาชนเรียกร้องเนี่ย เพราะเหตุเพราะเราไม่มีประชาธิปไตยเรามีแต่รัฐธรรมนูญ เรามีแต่คนอ้างว่าจะมาทำหน้าที่ให้ประชาชน แต่คนที่ทำหน้าที่ให้ประชาชนจริงๆเรามีอยู่หรือไม่ เราต้องพิจารณาตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าพิจารณาได้แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยนะครับ คือรวมพลังเรียกร้อง เรียกร้องตามแนวทางที่ควรจะเป็น จากกลุ่มเล็กจากกลุ่มใหญ่จะสายน้ำทีละหยดสองหยดหรือเป็นแม่น้ำสายใหญ่ก็แล้วแต่ แต่ต้องใช้ความเพียรพยายามนะสร้างพลังให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ แล้วก็รักษาพลังที่ถูกต้องนั้นไว้ นั่นแหละคือความเป็นอยู่ที่เราปรับสภาพ ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ความสมดุลตามธรรมชาติเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ดินน้ำลมไฟมันก็คงอยู่นะครับ วิญญาณที่อยู่ในพวกเราเนี่ยนะครับ ท่านก็สอนอยู่แล้วนะครับ ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดเนี่ย เป็นเรื่องวิญญาณส่วนต่างๆ เมื่อปรุงแต่งดีแล้ว สมดุลดีแล้วนะครับ ความร้อนความเย็นนะครับ นี่แล้วร่างกายก็เป็นสุข ประเทศชาติก็เช่นเดียวกัน ระบอบประชาธิปไตยที่ปรับปรุงดีแล้ว ตั้งระบบดีแล้ว มีนักการเมืองที่มาขับเคลื่อนดีแล้ว ประชาชนก็เป็นสุข เมื่อประชาชนเป็นสุขมีประชาธิปไตย ความยุติธรรมก็เกิด การไม่เลือกปฏิบัติก็จะหายไปนะครับ การเลือกปฏิบัติก็จะหายไป นะครับ อำนาจเผด็จการ อำนาจนอกระบบต่างๆ ที่มาแอบแฝงคำว่าประชาธิปไตยก็จะหายไปด้วย นั่นนะครับ คือ คือโลกที่ ท่านวิบูลย์ก็พูดถึงว่าโลกพระศรีอาน โลก โลกอะไร ทำได้ง่ายนิดเดียว
ความจริงโลกพระศรีอานในจริงๆมันก็ไม่มีหรอกมีแต่ในความฝันแต่ว่า
ครับ ครับ
ในทัศนะของของผมโดยส่วนตัวนี่
ฮะ
ก็คือประชาธิปไตยนั่นเอง
ก็คือการเป็นอยู่อย่างธรรมชาติ
ก็คือ ความเป็นอยู่อย่างธรรมชาติ
อย่าไปบิดเบือนธรรมชาติ
ธรรมชาติคือประชาธิปไตยแต่ว่าเป็นธรรมชาติที่พวกเราอยู่ร่วมกัน
ธรรมชาติของเราคืออะไร ถูกต้อง นะครับ
โดยฝรั่งมันเรียกว่า fraternity แปลเป็นไทยคือพระราดอนภาพก็คืออยู่กันฉันพี่น้อง
ครับ ครับ คือเอาความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่มาเป็นตัวตั้ง แต่ไม่ใช่เอาเรื่องของคนส่วนน้อยมาบังคับคนส่วนใหญ่ ให้ว่าเฮ้ยคุณต้องเดินอย่างนี้
ชัดเจน
คุณต้องอยู่อย่างนี้ ใช่ไหม ถ้าคุณไม่ทำ คุณอาจจะถูกคนชุดดำยิงเอานะ แต่คุณไม่เคยจับคนชุดดำได้เลย ใช่ไหมฮะเพราะแสดงว่าคุณไม่ได้อยู่กับความเป็นจริง
ไม่เคย
คุณไม่ได้อยู่กับธรรมชาติ คุณบิดเบือน คุณสร้างภาพหลอนขึ้นมาตลอดเวลา ถามว่าประชาชนก็ทุกข์ ไอ้คนสร้างภาพมันก็ทุกข์ มันทุกข์ยิ่งกว่า เพราะมันต้องสร้างภาพหลอนอย่างนี้ต่อหน้าประชาชนโอ้ปวดประชาชนไปเรื่อย
คิดหาคำโกหก คิดหาคำโกหกว่า ว่าอ้าวสมมติว่าใครฆ่าประชาชนบอกคนชุดดำ
ๆอ่า
คนชุดดำก็จับไม่ได้
ครับ
เมื่อรัฐบาลจับไม่ได้ก็ต้องพิจารณาตัวเองต้องลาออกไป
ก็ ก็ความทุกข์ของนั่น นั่นนี่บูมเพิ่งพูดไปเนี่ย ไปไหนก็ต้องมีรถกันกระสุน แล้วพรที่ขอสาม สามข้อตอนปีใหม่แม่ข้อสามขออะไร ขอใช้ชีวิตอย่างคนปกติ ก็แสดงว่าวันนี้ท่านมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างคนปกติไม่ได้
ไม่ปกติ
เห็นไหมฮะ เราจะไปเดินไปกินก๋วยเตี๋ยวกินส้มตำกินน้ำแดงน้ำส้มน้ำเหลืองเนี่ย อย่างคนปกติได้หรือไม่ นี่ต่างหากเพราะฉะนั้นไอ้การอยู่กับความทุกข์อยู่กับความหลอกลวงไม่เป็นเป็นความจริงเนี่ยนะครับ มันไม่เป็นประชาธิปไตยแน่นอน เอาหลักธรรมมาปรับใช้ ถ้าเอาหลักธรรมมาปรับใช้ง่ายๆเลยนะครับคนทั้งประเทศเนี่ยเข้าใจหมด
ครับ
และพลังที่จะ เกิดขึ้นเป็นข้อสองเนี่ย
เดี๋ยวตอนเป็นข้อสอง
ไม่ยากเลย ครับ
เดี๋ยวตอนเป็นข้อสองก่อนเนี่ย
เนี่ย
ฟังความเห็นจาก คนทางไกลจากกาฬสินธุ์คุณบุญเลิศเทวเสเชิญนะ
ครับ เมื่อวานผมได้พูด เรื่องประชาธิปไตยคือธรรมชาติ
ครับ น่าตรงกัน
สอดคล้องตรงกับอาจารย์
เรื่องไกล
เรืองไกร ทุกประเด็น ทีนี้เรื่องการปฏิรูปสมองนี่ แนวคิดนี่ก็สอดคล้องกันอีก ต้องไปปฏิรูปสมองแนวคิดนักการเมือง ให้เป็นนักประชาธิปไตย
อย่าไปยุ่งกับชาวบ้าน
อย่าไปยุ่งเขาคือนักประชาธิปไตยอยู่แล้วเขาอยู่อย่างธรรมชาติอยู่แล้ว
ปัญหาอยู่ที่
ครับ
ระดับผู้ปกครองระดับพวก
ผมชอบอาจารย์เรืองชัยเรืองไกรพูดจริงๆว่า ต้องปฏิรูปนักการเมืองก็ผมก็ต้องปฏิรูปแนวคิดมันสมองนักการเมือง
อืม
เพราะเป็นคนส่วนน้อยที่คิดไม่ถูกแค่นั้น เพราะนั้นเมื่อปฏิรูปเสร็จนี่ก็เข้าสู่หลักธรรมะ ก็รู้จักว่าต้องกลับมายืนอยู่จนจุดจุดที่ถูกต้องที่สุดก็คือประชาธิปไตย ความอุดมสมบูรณ์มันก็จะเกิด นะครับถูกต้องถูกต้องมากทีเดียวครับ
ครับ
นี่คือสิ่งที่ปรารถนา แต่สิ่งที่ระแวงกับปรารถนานี่คือแนวคิดมันไปคนละอย่างก็ต้องมาปฏิรูปแต่กันถ้ารักชาติรักประชาชนรักประชาธิปไตยอย่างที่ท่านอาจารย์พูด มีนิดเดียว ปีห้าสี่ถ้ายังไม่แก้ถ้าจะต่างคนต่างไป รุนแรงมากกว่าเดิม
รุนแรงแน่
แน่เพราะ คิดไปคนละทาง
ไม่มีพาราดอนภาพ
ไม่มี
เอ่อผมขอ แสดงความเห็นนิดนึงตรงที่เรื่อง การปฏิรูปนักการเมืองหรือการปฏิรูปคน ผมเพียงแต่ มองว่า ในการแก้ไขปัญหาที่ตัวบุคคลเนี่ย ผมเกรงว่าจะเป็นปัญหา มากและก็ทำลำบาก ทำยาก การแก้ไขปัญหาประเทศในทัศนะผมเนี่ยผมอยาก สร้างกรอบ ผมพยายามอธิบายว่ามันคือระบอบมันคือกรอบมันคือกติกามันคือระบบเหมือนกับสูตรคูณอย่างที่ว่านั่นนะ
ใช่ฮะ
คือผมอยากสร้างตัวนั้นแทนที่จะไปสร้างคน เหมือนกับบอกว่าเหมือนสร้างคลองส่งน้ำเนี่ยถ้าเราอยากให้มันไปถึงจากคลองรังสิตคลองหนึ่งคลองสองคลองสามคลองสี่อยากทำให้มันตรงก็ตรงได้ น้ำมันมันก็จะมาตรง น้ำนี่คือนักการเมือง น้ำนี่คือ น้ำนี่คือเด็กนักเรียนที่เข้ามาห้องเรียนมาท่องสูตรคูณ ถ้าเราสร้างสูตรคูณหรือที่เรียกระบอบได้ สร้างคลองส่งน้ำให้มันตรงหรือคดงอ อยากให้มันหลบ อ้าว ไม่อยากให้มันท่วมตรงนี้ เอาไปสร้างต่อตรงอื่น ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะสร้างง่ายกว่าการเปลี่ยนที่ตัวบุคคล อันนี้คือความเห็นของผมที่ที่มองต่างนิดหนึ่งตรงที่ว่าอันไหนยากกว่า อันไหนง่ายกว่า และอันไหนจะทำได้ อันไหนจะทำยากกว่า อันไหนจะทำง่าย ผมคิดว่าสร้างระบอบเนี่ยมันน่าจะง่ายกว่าสร้างคน หรือน่าจะเปลี่ยนง่ายกว่าสร้างคน เท่านั้นเอง แต่ก็ก็ไม่ถือว่าเป็นข้อถกเถียงในแง่ของในแง่ของความเห็น คัดค้านนะครับ คือคือ คือถ้า ถ้าโลกนี้ เรา มีเทวดา เทวดาแปลว่าคนดี ทั้งหมดเป็นประชาชนทั้งหมดที่ปกครองประเทศเป็นเทวดา เราก็ไม่ได้มีการตรวจสอบ เราก็ต้องไม่มีการ ไปตั้งกติกาต่างๆกัน ไม่ต้องมีผู้ปกครองซ้ำเพราะทุกคนเป็นคนดีหมด มันจะไม่ต้องมีตรงนั้น แต่ว่าวันนี้ในสภาพความเป็นจริงมันไม่มี เมื่อไม่มีเนี่ยมีแต่คนที่มีกิเลสมีตัณหามีอะไรต่างๆเนี่ยมันจึงต้องมาตั้งกติกามาวางระบอบ กันเพื่อเอาคนมาเดินตามกติกามาเดินตามกรอบเท่านั้นเอง อันนี้คือคือสิ่งที่ผมมองเห็นและกรอบที่ว่านี่ในทัศนะผมไม่มีอย่างอื่น นอกจากประชาธิปไตย เชิญต่อ
ครับ ก็อย่างที่ผมว่าปฏิรูปแนวคิด เพื่อลดทิฏฐิมีแนวคิด ร่วมกันได้ก็มากำหนดกรอบ ประชาธิปไตย กรอบประชาธิปไตยนี่มันเหมือนสร้างบ้าน
ครับ
สร้างถาวรเข้มแข็ง แล้วขึ้นไปอยู่มันก็มีสุข สร้างกรอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยเสร็จก็นำไปสู่การเลือกตั้ง เราก็จะได้ผู้แทนที่ดีได้นักการเมืองที่ดีได้พรรคการเมืองที่ดีใช่ไหมฮะ เพราะนั้นผมถึงบอกว่า ถ้าไม่วางกรอบประชาธิปไตยนี่ กรอบประชาธิปไตยคือกรอบที่กำหนดบทบาทของบุคคลพลเมือง ว่ามีแนว จะให้บทบาทเขามีส่วนร่วม ยังไงถึงจะเข้มแข็งอย่างนี้ต้องกำหนดชัดเจนตอนนี้บทบาท บุคคลพลเมืองมันไม่มี บทที่หนึ่งมีส่วนร่วมตรงไหนบทที่สองอย่างไรบทที่สามไงสี่ยังไงมันไม่มีมองหาไม่เห็นเลย
พูดง่ายๆว่าอำนาจ
ครับ
อำนาจจริงๆยังไม่เป็นของปวงชน
ถูกต้องฮะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือการกำหนดของระบอบเนี่ย การกำหนดแนวปฏิบัติเรื่องกติกาเรื่องกฎหมายเรื่องต่างๆยังไม่เป็น
ต้อง ครับต้อง
โอเค
บุคคลพลเมืองนี่แหละคือร่วมกันกำหนดว่าเราจะมีส่วนร่วมยังไงส่วนร่วมจะทำร่วมกันยังไง
คำถามต่อไปก็คือว่า เอ๊ะเราจะให้ใครมากำหนด กติกาอะไรพวกนี้ วันนี้เรามีท่าน ท่านเรืองไกรที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาอยู่ก็ถือว่า เป็นตัวแทนที่มาจากการสรรหาเป็นคนดีเป็นคนเก่งคนหนึ่งที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีการ ออกความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะการให้คนเจ็ดคนมาคัดเลือกมันไม่ชอบด้วย ด้วยระบอบที่เราอยากให้มันเป็นก็คือว่ามัน มันไม่ได้ตัวแทนอาชีพจริงๆไม่ใช่ตัวแทนปวงชนจริงๆนี่ก็มีการพูดถึงอยู่ซึ่งก็ไม่เป็นไร ในทัศนะผมในเรื่องการเลือกตั้งตัวแทนปวงชนผมสามารถแยกออกมาได้ว่าขอให้มันเป็นตัวแทนคนไทยทั้งแผ่นดิน ไม่ว่าคุณเป็นลาวพวนไม่ว่าคุณเป็นมอญเป็นกะเหรี่ยงเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามเป็นคนประกอบอาชีพ ค้าขายเป็นคนประกอบอาชีพเกษตรเป็นคนประกอบอาชีพราชการเป็นทหารเป็นทหารเกษียณเป็นตำรวจตำรวจเกษียณเป็นครูบาอาจารย์ขอให้มีตัวแทนเป็นทนายความเป็นแพทย์มีตัวแทนเข้ามาร่วมกัน
ครับ
ในโครงสร้างการปกครองคือมีส่วนร่วม ในอำนาจก็คือคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายแต่ไม่ใช่ทุกคนได้
ครับทุกกลุ่ม
แต่ว่าทุกคนจะต้องมีสังกัดมีองค์ประกอบมีมีที่ไปที่มา ตรงนี้เองที่ผมคิดว่ามันยังไม่เกิด
เหมือนเหมือนสภาเกษตรเหมือนสมาคมต่างๆใช่ไหมกลุ่มอาชีพ
ต่อไปมันน่าจะต้องเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม
ครับ
แล้วก็มีตัวแทนหยิบมาอยู่ใน หน่วยกลางหรือสภากลางจะเรียกว่าสภาปฏิวัติประชาธิปไตยแห่งชาติหรือจะเรียกว่าสภาแห่งชาติเพื่ออะไรต่างๆก็สุดแท้แต่แต่ว่าตรงนี้จะต้องเกิดขึ้นให้ได้
คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น ได้ก็คือ เรื่องของการยอมรับ ยอมรับว่าพร้อมที่จะสร้างโครงสร้างร่วมกันไหม ทุกกลุ่มในประเทศไทยเราคือคนไทยชาติไทยนี่ อยู่ที่การยอมรับว่า